และเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราช และความเสียสละของบรรพบุรุษไทย ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วนอยู่นำ
เรียนว่าการจัดสถานที่ห้องเรียนต่างๆ เพราะว่ามีการเลื่อนระดับชั้นจาก อนุบาลก็มาขึ้นป หนึ่งไล่ไป เราก็จะไปอยู่ห้องใหม่ห้องเรียนใหม่เพราะฉะนั้น สภาพห้องเรียนมันก็มีผลสำหรับการจัดการเรียนรู้ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น สื่อมีไหมสื่อการสอน ขยะต่างๆ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงประภัสมนพรหมประเทศนะคะ วันนี้นะคะก็จะพามาดูการทำความสะอาดของวันเปิดเทอมหัดวันแรกของโรงเรียนหนองพอกวิทยายนนะคะ แต่ละห้องทำอะไรกันบ้างตามมาเลยค่ะ ค่ะชั้นนี้นะคะเป็นชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะคะกำลังทำความสะอาดนะคะ ก็เริ่มใกล้จะสะอาดแล้วค่ะ ก็เหลือแต่เคลียร์ขยะนะคะ ค่ะก็เป็นห้องของชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะคะ น้องๆนะคะกำลังช่วยกันตกแต่งห้องนะคะอย่างสวยงามเลยค่ะ มาดูห้องต่อไปค่ะนี่นะคะเป็นห้องของชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ แต่ก่อนเป็นห้องจริยธรรมนะคะ แต่ตอนนี้น้องๆนะคะกำลังช่วยกันทำความสะอาดแล้วก็ปรับ สอยสอยสอย ห้องเรียนนะคะ ก็เหลือแต่หน้าห้องนิดหน่อยนะคะ ค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่อาคารไม้นะคะ อาคารไม้ก็เป็นอาคารของน้องป หนึ่งป สองป สามป สี่นะคะ ก็มาดูกันว่าน้องๆเตรียมพร้อมที่จะเปิดเทอมใหม่กันหรือยังนะคะ ตามมาเลยค่ะ ค่ะก็เป็นห้องของน้องๆชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะคะ น้องๆก็จัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะกำลังเริ่มทำการเรียนการสอนค่ะ ค่ะ มาดูห้องต่อไปเลยค่ะ ค่ะส่วนห้องนี้นะคะก็เป็นห้องของชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะคะ น้องๆนะคะกำลังทำการเรียนการสอนนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าน้องๆกำลังทำอะไรกันค่ะ อ่าน้องมีนกำลังทำอะไรคะคุณครูกำลังให้ทำอ่าชื่อเด็กหญิงอะไรคะ
จิรัญญา จันทดวงค่ะ
ค่ะคุณครูกำลังให้ทำอะไรคะ
ห้องเรียนที่หนูชอบ
อ๋อค่ะค่ะนะคะห้องป สาม นะคะ คุณครูกำลังให้ทำงานนะคะ ห้องเรียนที่หนูชอบนะคะค่ะ ก็มาดูห้องต่อไปกันเลยค่ะ นี้นะคะก็เป็นห้องของชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะคะ น้องๆนะคะกำลังทำจัดโต๊ะจัดเก้าอี้นะคะ แล้วก็กวาดถูห้องยังไม่เสร็จนะคะใกล้จะเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะก็ไปดูกันเลยค่ะ
เอา เอาผู้ตายเอา
ค่ะน้อง
มาเร็วค่ะ
น้องเด็กชายอะไรคะ
อาจารย์สุรัตน์คำประสงค์ครับ
ครับกำลังทำอะไรครับ
ห้องครับ
ครับ อยู่ชั้นปอะไรครับ
ปสองครับ
ค่ะ ส่วนห้องนี้นะคะก็เป็นห้องของชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ คุณครูแล้วก็น้องๆนะคะกำลังช่วยกันกวาดห้องถูห้องแล้วก็เก็บจัดห้องให้เป็นระเบียบนะคะ ยังไม่เสร็จค่ะ
ค่ะ ยังค่ะ เอาเร็วพวกเราช่วยกันนะคะ จะได้เสร็จไวๆ นี่กระเป๋าใครบ้าง
ค่ะอาคารไม้นะคะก็เป็นอาคารที่เตรียมความพร้อมใกล้จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะบางห้องก็ทำการเรียนการสอนแล้วนะคะเหลืออีกห้องสองห้องนะคะที่ยังไม่เสร็จค่ะต่อไปนะคะเราก็จะไปดูอาคารต่อไปค่ะตามมาเลยค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะ ตอนนี้นะคะน้องๆแล้วก็คุณครูนะคะกำลังช่วยกันยกบอร์ด บอร์ดขึ้นไปจัดห้องนะคะ บอร์ดนี้หนักมากค่ะ โอ้ เราก็อยู่ที่ลานหน้าเสาธงนะคะ ปิดภาคเรียนที่ผ่านมานะคะโรงเรียนของเรานะคะก็ได้ทำปรับปรุงอะไรเยอะแยะมากมายนะคะอย่างเช่นเสาธงนะคะแต่ก่อนเป็นเสาธงเล็กๆนะคะแต่ตอนนี้เราก็ปรับเปลี่ยนขยับขยายเป็นลานหน้าเสาธงนะคะเป็น ลานกิจกรรมที่สวยงามนะคะแต่ว่ายังไม่เสร็จดีค่ะ ก็เหลือแต่ทาสีเล็กน้อยนะคะค่ะอีกอย่างหนึ่งนะคะในช่วงปิดเทอมที่โรงเรียนของเราปรับปรุงนะคะที่เห็นได้เด่นชัดนะคะก็จะเป็นอาคารอเนกประสงค์นะคะ เราก็มีการทาสีใหม่ให้สดใสขึ้นกว่าเดิมแล้วก็มีการติดฝ้าเพดานนะคะแล้วก็กำลังจะติดตั้งสื่อการสอนที่ทันสมัยขึ้นนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะห้องวิชาการนะคะก็จะย้ายลงมาอยู่ที่นี่ค่ะมาดูกันเลยค่ะว่าเป็นยังไงค่ะ ค่ะและกำลังและในตอนนี้นะคะ ก็มีคุณครูแล้วก็เพื่อนๆน้องๆนะคะกำลังช่วยกันจัดห้องอย่างขมักเขม้นกันเลยทีเดียวนะคะค่ะก็ดูท่าน่าจะเหนื่อยมากเลยนะคะค่ะไปดูคุณครูว่าทำอะไรกันบ้างค่ะ ไฮไลท์นะคะ ก็ก็เป็นโรงอาหารนะคะของโรงเรียนเรานะคะ ซึ่งก็ได้จากการระดมทุนทำผ้าป่าเมื่อช่วงปีใหม่ที่ผ่านมานะคะ ก็ เป็น โรงอาหารที่สวยงามนะคะ ก็พร้อมที่จะใช้งานแล้วนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ช่วยระดมทุนให้พวกเราได้มีโรงอาหารที่สวยงาม แล้วก็พร้อมใช้งานค่ะ ค่ะ และโรงเรียนหนองพอกวิทยายนของเรานะคะ ก็พร้อมที่จะเปิดทำการเรียนการสอน นะคะ การเตรียมตัวต่างๆ ก็พร้อม พร้อมที่จะ เปิดทำกิจกรรมต่างๆ ในภาคเรียนต่อไปนะคะ คือภาคเรียน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะ ค่ะ ก็ให้ทุกท่านนะคะ ขอติดตาม พวกเราทาง YouTube Channel ได้นะคะ ก็ขอขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ